สวยตะลึงบิ๊นท์สิรีธรช็อตนี้นึกว่านางเอกลูกรักช่องสามก้าวเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิงเต็มตัวหลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับคนไทยสำหรับบิ๊นท์สิรีธรนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งคือมิสอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบเก้า และยังได้ครองมงกุฎนางงามนานาชาติถึง สาม ปีซ้อน ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอีกไม่นานเกินรอ แฟนๆ ก็จะได้รับชมผลงานของเธอกันแล้วล่าสุดสาวบิ๊นท์ได้อวดลุคใหม่เนรมิตแปลงโฉมให้ดูสวยฉ่ำออร่าตาแตกจนหลายคนอดทักไม่ได้ว่ามุมนี้เธอมีความเหมือนกับนางเอกสาวหน้าหวานโบเมลดา แต่ก็มีความแอบคล้ายมินพิชยาและโมอามีนา เอาเป็นว่าจะสวยสะพรั่งหรือว่าเหมือนใครกันแน่ต้องไปชมกันชัดๆเลยจ้า